สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องต้นทุนโลจิสติกส์นะคะ ซึ่งต้นทุนโลจิสติกส์เป็นหัวใจสำคัญของการจัดการด้านการขนส่ง และการกระจายสินค้าให้มีประสิทธิภาพค่ะ
ต้นทุนโลจิสติกส์นะคะก็หมายถึงค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่การจัดหาสินค้าหรือวัตถุดิบค่ะ การจัดเก็บและการขนส่งให้ถึงมือลูกค้านะคะ
ความสำคัญในด้านต้นทุนโลจิสติกส์นะคะ มีความสำคัญโดยตรงต่อราคาสินค้าและความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ ถ้าบริหารได้ดีก็จะช่วยลดค่าใช้จ่าย เพิ่มกำไร และทำให้สินค้าส่งถึงมือลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพค่ะ
ประเภทของต้นทุนโลจิสติกส์มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง ต้นทุนการขนส่งค่ะ สอง ต้นทุนการเก็บสินค้าค่ะ
สาม ต้นทุนการบริหารจัดการค่ะ สี่ ต้นทุนบรรจุภัณฑ์ ห้า ต้นทุนความเสียหายหรือสูญหายค่ะ
เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ไปเลย
ต้นทุนการขนส่ง Transportation Cost คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนย้ายสินค้า จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในระบบโลจิสติกส์ เช่น หนึ่ง ค่าน้ำมัน พวกน้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล ที่ใช้ในการขนส่งสินค้า สอง ค่าแรงงาน พนักงานขับรถ เนื่องจากใช้พนักงานขับรถในการขนย้ายสินค้า สาม ค่าบำรุงรักษาและซ่อมแซม เช่น ยางรถ เมื่อรถเกิดยางแตกก็ต้องเปลี่ยนยางรถ สี่ ค่าผ่านทาง เมื่อรถต้องขึ้นทางด่วน ห้า ค่าระวางสำหรับการขนส่งทางเรือหรือเครื่องบิน ต้นทุนการขนส่งคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเคลื่อนย้ายสินค้า ยิ่งวางแผนเส้นทางและเลือกวิธีการขนส่งให้เหมาะสมก็ยิ่งช่วยลดต้นทุนและเพิ่มกำไรได้ สอง ต้นทุนการเก็บสินค้า Inventory Holding Cost คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการเก็บสินค้าหรือวัตถุดิบไว้ในคลัง ตั้งแต่สินค้ามาถึงจนกว่าสินค้านั้นจะถูกนำออกไปใช้งานหรือไปจำหน่าย เช่น หนึ่ง ค่าเช่าคลังสินค้า ค่าพื้นที่ที่ใช้เก็บสินค้า เป็นค่าใช้จ่ายโดยตรงที่เกิดจากการจัดเก็บสินค้า สอง ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ เกี่ยวข้องโดยตรงกับการดูแลและเก็บรักษาสินค้า สาม ค่าแรงงานพนักงานคลังสินค้า เช่น ค่าจ้างพนักงานจัดเรียงสินค้า ค่าแรงพนักงานต่อน้ำสินค้า เป็นค่าใช้จ่ายโดยตรงที่เกิดขึ้นจากการจัดเก็บสินค้าและดูแลสินค้าในคลัง เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้าย จัดเรียง ตรวจสอบ และควบคุมสต็อกสินค้า ถือเป็นส่วนสำคัญของต้นทุนการเก็บสินค้า เพราะถ้าไม่มีแรงงานเหล่านี้ สินค้าจะไม่สามารถจัดเก็บและหมุนเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ต้นทุนสินค้าหมดอายุ เช่น ความสูญเสียจากการเก็บสินค้านานจนเกินไป ไม่สามารถที่จะขายสินค้านั้นได้ เป็นค่าใช้จ่ายโดยตรงที่เกิดจากการบริหารจัดการสต็อกที่ไม่มีประสิทธิภาพ ห้า ค่าระบบและอุปกรณ์ ค่าระบบจัดการคลังสินค้า ดับเบิลยู เอ็ม เอส รถโฟล์คลิฟต์ ชั้นวางสินค้า เป็นค่าใช้จ่ายโดยตรง Direct Cost ที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บสินค้า และดูแลสินค้า ช่วยให้การจัดเก็บ การจัดเรียง การหยิบสินค้า และการตรวจสอบสต็อก มีประสิทธิภาพ ลดความสูญเสียและเพิ่มความรวดเร็วในการหมุนเวียนสินค้า ต้นทุนการเก็บสินค้าไม่ใช่แค่ค่าเช่าที่ แต่รวมถึงค่าแรง ค่าดูแล และความสูญเสียจากสินค้าที่ไม่มีประสิทธิภาพ การบริหารให้เก็บของพอดี และช่วยลดต้นทุนและหมุนเวียนสินค้าได้เร็ว
สามนะคะคือต้นทุนการบริหารจัดการค่ะ หรือว่า administrative cost นะคะ คือค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการบริหารงานนะคะ ของบริษัทที่สำคัญขององค์กรค่ะ เพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเช่นนะคะ หนึ่ง ค่าจ้างพนักงานหรือว่าเงินเดือนแผนกต่างๆค่ะ เช่น ค่าจ้างพนักงานฝ่ายบุคคลนะคะ ถึงแม้ว่าฝ่ายบุคคลจะไม่ได้ทำงานโดยตรงนะคะ กับการขนส่งหรือว่าการจัดเก็บสินค้า แต่เป็นฝ่ายสนับสนุนค่ะ ที่จะทำให้ระบบโลจิสติกส์นะคะดำเนินไป ได้ค่ะสองนะคะคือค่าใช้จ่ายสำนักงานค่ะ เช่นค่าโทรศัพท์นะคะ คือใช้ติดต่อประสานงานการจัดส่งค่ะ ค่าน้ำค่าไฟสำนักงานนะคะทำให้พนักงานทำงานในออฟฟิศได้ค่ะ ส่วนค่าเครื่องปริ้นนะคะ ก็สามารถใช้พิมพ์เอกสารการขนส่งเอกสารการคลังสินค้าได้ค่ะสามค่าที่ปรึกษาในด้านต่างๆค่ะ ทั้งที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะคะ ก็จะดูแลในเรื่องสัญญาการขนส่งค่ะ และที่ปรึกษาด้านบัญชีนะคะ ก็จะจัดทำงบการเงินที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์ค่ะสี่ค่าประชุมและการอบรมนะคะ เช่น ค่าเช่าสถานที่ประชุมค่ะ และค่าอบรมพนักงานเพื่อพัฒนาให้พนักงานได้เกิดทักษะในด้านต่างๆค่ะ ห้าค่าประกันและใบอนุญาตค่ะ เช่น ค่าประกันภัยของสำนักงานนะคะ เพื่อให้มีการลดความเสี่ยงหากสำนักงานหรือระบบที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดความเสียหายค่ะ
สี่ ต้นทุนการบรรจุภัณฑ์ Packaging Cost คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการออกแบบ การผลิต และการใช้บรรจุสำหรับสินค้า บรรจุภัณฑ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการตลาด เนื่องจากช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์และความสะดวกในการขนส่งค่ะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ต้นทุนวัสดุบรรจุภัณฑ์ เช่น ค่าใช้จ่ายในการซื้อกล่อง กระดาษ แก้ว สอง ต้นทุนการผลิตบรรจุภัณฑ์ เช่น การพิมพ์โลโก้บนกล่อง สาม ต้นทุนการออกแบบ เช่น การจ้างนักออกแบบให้สร้างโลโก้บริษัท สี่ ค่าใช้จ่ายในการห่อหุ้มสินค้า เพื่อป้องกันความเสียหายระหว่างการขนส่ง ห้า ต้นทุนความเสียหายหรือการสูญหาย คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนื่องจากสินค้าได้รับความเสียหาย หรือไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ต้นทุนประเภทนี้มักเกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ การจัดเก็บ และการขนส่งสินค้า เพราะสินค้าอาจเสียหายระหว่างการผลิต การจัดเก็บ หรือการขนส่ง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ต้นทุนจากสินค้าเสียหาย อาจเกิดจากสินค้าตกแตก หรือผลไม้เน่าเสียในคลังสินค้า เป็นค่าใช้จ่ายทางตรง แต่เป็นความเสี่ยงจากโลจิสติกส์ สอง ต้นทุนจากสินค้าสูญหาย อาจเกิดจากการขโมยสินค้า เป็นค่าใช้จ่ายทางตรง แต่เกิดจากความเสียหายหรือความสูญหายของสินค้า
ยกตัวอย่างกรณีศึกษาของบริษัทสายการบินไทยค่ะ ต้นทุนโลจิสติกส์ของสายการบินไทยออเวย์นะคะหนึ่งค่ะ คือต้นทุนการขนส่งนะคะ เช่น ค่าน้ำมันเครื่องบินค่ะ ค่าขนส่งสินค้าบนเครื่องบินค่ะ
สอง ต้นทุนการเก็บสินค้า เช่น ค่าคลังสำหรับจัดเก็บอะไหล่เครื่องบิน
สาม ต้นทุนความเสียหาย เช่น ความเสียหายของอาหารหรือสินค้าในเที่ยวบิน
สี่ ต้นทุนการบริหารจัดการค่ะ เช่น ค่าจ้างพนักงานจัดการคลังและขนส่ง ค่าใช้ระบบไอที
ห้า ต้นทุนเพิ่มเติมเฉพาะสายการบิน เช่น ค่าการบริหารจัดการเที่ยวบินเพื่อให้สินค้าไปถึงทันเวลา วิธีการลดต้นทุนโลจิสติกส์มีอะไรบ้างไปดูกัน
ใช้เส้นทางขนส่งที่สั้นที่สุดค่ะ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ใช้ระบบเทคโนโลยีในการติดตามสินค้านะคะ เช่นระบบ จี พี เอส หรือระบบการจัดการคลังสินค้าค่ะ
บริหารสินค้าคงคลังให้เหมาะสม ไม่เก็บเกินความจำเป็น
รวมการขนส่งสินค้าในหลายรายการนะคะ เพื่อลดรอบในการขนส่งค่ะ
ลดพื้นที่เก็บสินค้าที่ไม่จำเป็นค่ะ
ใช้ระบบจัดการคลังสินค้า ดับเบิลยู เอ็ม เอส เพื่อลดเวลาหาสินค้า
แล้วก็อย่าลืมใช้ Lean Logistics นะคะ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอสื่อการสอนเรื่องต้นทุนโลจิสติกส์เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย